เอโยสวัสดีทุกคนกันด้วยครับนะ อยู่กับผม SENSEI นะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox นะ ที่มีมีชื่อ map ว่า King Legacy นะเป็นเออ map นี้ผมเพิ่งมาเล่นนะครับ เอาจริงๆ คนอื่นน่าจะรู้จักอยู่แล้ว คนอื่นน่าจะรู้ว่า map มันเป็นยังไงดียังไงนะเกมนะ
เดือน
เหี้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
บอกแล้วห้ามขึ้นเกินห้ามห้ามขึ้นเกินสามคน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยังมีเสียงเอฟเฟกต์ค้างอยู่ตรงนี้มาดูดิ เสียงฟันรัวๆมึงเห็นไหม
ได้
มึงเห็นไหมเก่ง
เออ
เออตาย
มันมีไอ้พวก bug effect
ตายแล้ว
อ๋อไอ้เกมนี้ยังมี bug อยู่
โยโยโย
บ้าบ้า
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ สามดาว
<laughs>
<laughs> วี
แต่ผลฟาวเอ่อพาวเอ่อช่วงนี้ฟาร์มดีจัด
ใช่ผลตีนหมีอ่ะมันมันมันโกงมันตี
ทำไม
แล้วเมื่อกี้พี่เพิ่งทิ้งไปด้วยนะเมื่อกี้พี่เพิ่งทิ้งไปด้วย
ไกลแล้วก็ตีรัวด้วย
<laughs> ไม่คือพี่ไม่ชอบไง
นะ
ไม่ชอบไง ชอบหนวดขาวไอ้เหี้ย
มันมันมันบินไม่ได้ก็จริงเว้ยแต่แต่ถ้าเอาไปตีพวกเจ้าทะเลโคตรโอพีเลย
มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่มันเป็น common เลยเว้ย
คอมมอนแต่แรง
มันมันโกงอ่ะมันตีมันมี skill ตีรัวแล้วก็เยอะอะมันมี skill เยอะ
skill ตีเอออุ้มตีนหมี
อืม
อุ้มตีนหมีเหี้ยเฮ้ย นี่ผลอะไรอ่ะ
นะ
บอมเหรอ นี่ผลอะไร
อย่าหากิน
กูไม่ได้แดกไอ้สัตว์กูโชว์เฉยเนี่ยผลอะไร
คน คนบอมบอมบอมต้องสาดให้ผลดีๆไม่เคยกิน
เอ้ยแต่ก่อนนี่เออกูรีผลมังกรเป็นผลนี้เลยนะเป็นผลมงคล
รีรีผลมังกรแต่กินผลมังกร
ไม่ไม่ลีมันรีมังกรไปกินผลพาเว้ย
เฮียแล้วแล้วมึงทำเฮียอะไรวะเนี่ย
รีฟินิกไปกินเอออะไรวะรีฟินิกไปกินผลเออ
รีฟินิก
เฮ้ย
บิ๊กมัม
เฮ้ยไอ้เฮียไอ้ตัวเฮียอะไรเนี่ย
เออ
เฮีย
ไอ้ตัว
เฮียไททัน
เฮีย
ชอปเปอร์เฮีย
ไททันเกาะไอ้สัตว์ไททันเกาะ
ชอปเปอร์ชอปเปอร์ชอปเปอร์
เป็นไส้กรอก
ไอ้เฮียไลเนอร์บุกไลเนอร์บุก
ไอ้เฮีย
ดูสภาพไอ้นี่ใครเนี่ย
แล้วลองกดบีกดบีกดบี
อะไรชอปเปอร์เหรอร่างไหนนี่เฮีย
บี
เฮียโคตรเฮียเลย
อ่า
อุ้ย
ไททันลิงไททันลิงอ่ะ
ไอ้
อ๋อเฮ้ยตัวเล็กอ๋อ
ไอ้เฮีย
ไอ้นี่ใครเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ใครไม่รู้
ไอ้ที่นี่ใครเนี่ยไททันลิงไอ้สัตว์ไททันสัตว์ป่า
ลิง
ฮ่า
ไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ยด้วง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 มันด้วง
ไอ้เฮีย
ดู
ด้วยนะ
ด้วงไอ้สัตว์
ดูนะครับทุกคนดีบนแก๊สนะครับ
โอ้โห
โอ้มันบ้าครั้งมันบ้าครั้งแล้วกูจะฟาร์มยังไง
ดู
เฮียวันพีซ
วันพีชมีอยู่จริงโอเคแล้วตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มจนมาถึงเวลสี่สิบแปดแล้วนะผมจะต้องถึงเลเวลห้าสิบผมถึงจะสามารถย้ายเกาะได้นะใน
หยอกหยอกไอ้เหี้ย
map เนี่ยตัวนี้ผมใช้เป็นทางด้านของผลสั่นนะครับทำไมดาบนี้มันระดูเบาอย่างวะอู้เกือบแล้วเกือบตายผมเกือบตายไปต่อกันจนกว่าถึงเลเวลเลเวลห้าสิบ อีกแล้ว ผมชอบลืมตลอดเลยนะว่า skill ไอ้ Z เนี่ย มันเป็นการหมุน เพราะผมไม่ค่อยได้อ่านตัวหนังสือใน skill เท่าไหร่ คือกดๆไปเลยอะ รู้ก็คือกดไปเลย อุ้ย โอ้โห ตายครับนิ่ง โอเค สี่สิบเก้านะครับตอนนี้ ผมก็จะถึงเลเวลห้าสิบสักที จะได้ย้ายเกาะนะ อุ้ย โอ้โห ผิดท่า เปิด skill ผมเกือบตาย อุ้ย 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 โอเค จะเลเวลห้าสิบแล้วครับทุกคน ไปไป let's go ลบ ฮึบ โอเค หลังจากที่ผมได้ฟาร์มอย่างยาวนานจนเลเวลห้าสิบ ก็ได้เวลาย้ายเกาะสักที อุ้ย คุโมะ เฮ้ย ใครมามา drop คุโมะไว้แถวนี้เนี่ย หรือมันเกิดเอง ผมมีผลสั่น ผมผลสั่น ควรกินคุโมะดีไหม เดี๋ยวเราลองไปถามน้องๆใน Discord ดีกว่า โอเค ผมไปถามน้องๆใน Discord มาแล้วเขาบอกว่าเกียร์หนึ่งนะ ไม่ได้ร่างปกติอะผลยางปกติเขามันเขาไม่แนะนำให้ฟาร์ม นั่นก็ bye bye เพื่อน <laughs> ไป ไปดูดีกว่า เลเวลห้าสิบ เราอยู่ตรงนี้ แล้วไปทางไหนวะเนี่ย นี่ใครครับเนี่ย อันโนด้วย อ๋อ อยู่ตรงนู้นหรือเปล่า น่าจะเกาะตรงนู้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยดีกว่านะ สักห้าพันไป Let's go ออกเดินทางได้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาถึงเกาะแล้ว เอ่อ ไหนดูซิว่ามันใช่หรือเปล่า น่าจะถูกที่แล้วนะผมว่า ใช่ครับถูกแล้ว น่าจะถูกแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามา set spawn เลยดีกว่า เรียบร้อย นี่ quest level อะไรอ่ะ อ๋อเลเวลสิบพอดีเลย โอเค เรามาถูกเกาะแล้วทุกคน ตอนนี้ผมไม่รู้นะว่าฮาคิมันซื้อกันยังไงนะ ใครที่รู้ก็บอกผมด้วยแล้วกัน เอ่อ โหลดได้ปะ โอเค พวกนี้น่าจะฟันแรงใช่ย่อยเลย นี่ไง โอเคตาย เรียบร้อย ห้าตัวนะครับ โอเค โอเคนะอุ้ยเวลขึ้นเยอะเลยจากห้าสิบเมื่อกี้ ขึ้นเป็นห้าสิบสอง เลเวลนี่ถือว่าอัพเยอะเลยนะ โอเค ตายอีกหนึ่ง ไป รอเลยยาวๆ โอเค ตอนนี้ก็ห้าสิบสามละ เดี๋ยวผมไปดูก่อนดีกว่าว่ามันควรจะฟาร์มถึงเลเวลไหนนะ เราโห ต้องฟาร์มยาวจนกว่าจะถึงหนึ่งร้อย โอเค ต้องฟาร์มยาวจนกว่าจะถึงร้อยเลย ไป ยาวๆแล้วกัน โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ขึ้นมาบนนี้ผมก็เห็นเป็นเหมือนบอสตัวตลกเลเวลเจ็ดสิบห้า นั่นก็แสดงว่าเราต้องฟาร์มตรงนี้จนกว่าจะถึงเจ็ดสิบห้าก็ต้องมาฟาร์มบอส อ่าโอเค เข้าใจละงั้นเดี๋ยวไปฟาร์มต่อกันเลยดีกว่า โอเคนะทุกคน <laughs> ซึ่งผมแบบฟาร์มจะแบบลืมดูเลเวลเดี๋ยวมันเจ็ดแปดแล้วจะแปดสิบแล้วอะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มอีกแค่ไม่กี่ตัวนี้แล้วก็ลองไปตีบอสกันดีกว่านะบอสตัวตลก ดูด้วยว่ามันจะโหดขนาดไหนนะ เชื่อ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าบอสตัวนั้นมันจะโหดขนาดไหนนะ ไหนขอรับ quest หน่อยสิ เลเวลเจ็ดห้าผมฟาร์มจนเพลินลืมดูเลย เอ่อนี่อุ้ย โหดอยู่ นี่ไง โอเค ถือว่าโหดนะ ตีผมเกือบตายเลย อ่ะโอเคมันเกิดละ ปึ๊บนี่ไงพลังของผลสั่น let's go ปึ๊บนี่ไงโอ้มันต่อยแรงมากเลยทุกคนจากเลือดผมหนึ่งร้อยสิบอะเหลือแค่แบบไม่เท่าไหร่เองอะเออ แรงมาก บอสตัวตลก โอเคต่อไปก็เดี๋ยวข้ามอีกสักครั้งหนึ่งเราจะฟาร์มไปยาวจนกว่าจะถึงเลเวลร้อยกันเลยดีกว่าจะได้จบ อี พี สักทีนะ เชื่อ โอเค ให้เดี๋ยวฟาร์มถึงเก้าสิบดีกว่าเราจะมาหยุดกันแล้วกัน โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มจนถึงเลเวลเก้าสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้ ก็น่าจะจบ อี พี ไว้แต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี หน้าเลยดีกว่านะกับการ เล่นแบบไอเนี้ย King Legacy เนี่ยอ้าว จู่ๆผมก็หายตัวเกิดอะไรขึ้น ไม่ตายเถอะยังข้ามไม่เสร็จเลย ถือว่าเกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่แนว One Piece สนุกใช้ได้นะครับนะ แล้วก็ประเด็นคือฟาร์มง่ายแล้วก็เลเวลก็เร็ว เลเวลขึ้นเร็วนะฟาร์มง่ายด้วย ผมชอบนะเอฟเฟกต์ก็ทำสวยนะออกมาดีเลยทีเดียวมาเอามาดีเลย แล้ว skill V นี่คืออะไรจู่ๆก็ cooldown อ่าดู stat หน่อยดิ อันนี้สามร้อย <laughs> ผมเอาแต่ผลอย่างเดียวเลยนะเนี่ย ใหญ่ skill มันมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ならば踊らにゃ損、踊らにゃ損です。踊らにゃ損、踊らにゃ損です。心躍れない毎日なんて私気に食わないわ。